เดี๋ยวตอนนี้เรามาถึงตลาดแล้วนะครับ เราจะไปซื้อปลาร้าสับกับลวกผัก เพราะว่าเลิกงานอยากกินอะไรแซ่บๆ ปกติจะให้แม่บ้านออกมา แต่วันนี้อยากอยากเดินโชว์ตัวซะหน่อย
อ่าแซ่บมาก
นี่ครับตลาดทุกคนมันเป็นตลาดเขาเรียกว่าตลาดแถวบ้าน แถวบ้านนี่แหละ เจอกันในตลาดครับ ภาพภาพรูปแบบมีปลาด้วย
ค่ะ
ปลานิลตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้เจ็ดสี่แปดเก้าสิบร้อยหนึ่งค่ะ
อันนี้สองตัวครับ
เงียบจังเลย
เอ้ยสามตัวดีกว่าเนาะซื้อไปให้พี่รปภด้วยที่หน้าหมู่บ้านนี่ปลานิลสามครับ
โอ้ย
ปลาดุกตัวใหญ่มากทุกคนดูดิ นี่ เอานี้แทนก็ได้ มีปลาแดกบองปะครับบอมีบ่มีอันนี้ครับคือมะเขือ
แซ่บๆเลย
ซุปมะเขือสองครับ ร้านเดียวกันไหมครับ
ถ่ายได้ค่ะ
อันนี้คือปลาอะไรนะ
ปลาหมอ
ปลาเข็ง ปลาเข็งบ้านเฮาพี่น้องนะครับ
อืม
นี่ล่ะอาหารพี่ดิวยุคกรุงเทพยุคกรุงเทพก็กินจังซี่พี่น้องเพราะมันหาเช้ากินค่ำเงินบ่ได้หลาย
มี
ก็กินจังซี่ล่ะกินตามฐานะที่มีเอาข้าวเหนียวน้ำครับข้าวเหนียวสอง
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวบ่มี
ข้าวเหนียวไม่มี
อ๋อข้าวเหนียวบ่มีบ่อันนี้ปลากิโกบ่
จ้า
ปลากิโกพี่น้องรู้จักบ่อันนี้สองครับ น้ำพริก น้ำพริกเท่าไหร่ครับ
สิบบาท
สิบบาท
เลิศ
เอาผักด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
นี่ขอบคุณครับ นี่ได้ปลา ปลาเผา
เราก็พูดอย่างเดียวนะ
แล้วก็ผักฝากไปก่อนได้บ้างครับ
ได้ได้
อ่าเท่าไหร่ครับค่าเสียหาย
ร้อยยี่สิบบาท
ค่าเสียหายร้อยยี่สิบบอก
ค่ะ
เอาให้สามโล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ได้ทิปได้ทิปแล้วได้ทิป
สามร้อยพอดีจ้า
สามร้อย
ค่ะ
ได้ทิป
เอาให้ห้าร้อย
ขอบคุณค่ะ
กำลังใจอาพี่เล
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ไง
คุณพี่ค่ะ
อะไรครับพี่
จ้า
เราต้องได้ปลาร้าสับนะ
ใช่
เอาอะไรครับข้าวเหนียวสี่ครับข้าวสวยสอง สี่สิบครับ ใช่ ขอเท่านี้เท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบบาทครับ
ใช่สองร้อย
ขอบคุณครับ
อ่า
จ้า
เจอแฟนคลับด้วยมาจากใส่เรื่องงานบอก
จ้า ติดตามดูตลอด
เหตุงานโรงงานบอกครับเนี่ย
ใช่บ้างแม่บ้าง
อ๋อเป็นแม่บ้านเหตุงานเหตุงานอยู่นี่มาสิบสี่ปีแล้ว
วัน วันนั้นวัน วันนั้นวันอาทิตย์ไปอนุสาวรีย์ว่าจะ
เอาเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรเลือกเลยเดี๋ยวจ่ายให้กับข้าวเย็นเร็ว
โอ้
เลือกแม่เลือกเอาอย่าง กระแซบดี เลือกก่อนยังติดใจจังที่ไหนถ่ายรูปให้ดิวเลือกให้ดีกว่าจบ
ชอบเจอเออ ได้
อ่าแม่กับข้าวแรงซุปมะเขือ
วันอาทิตย์วันนั้นว่าจะเข้าไปอยู่ที่
กับลวกผัก
ที่อนุสาวรีย์
ลูกทุ่งอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เออไป
เดี๋ยวซื้อกับข้าวให้แม่แม่ด้วย
โอ้ มีเอาแยกหรือเอา ไอศครีมไหมคะ
แยกครับอย่างละสอง แล้วก็ข้าวเหนียวป่ะแม่ <laughs> ซื้อให้ซื้อกำลังใจ อันนี้ด้วยครับ
อ่า
นิดหน่อยนิดหน่อยอันนี้นี่อันนี้สองแล้วก็ผัก เนี่ยขอจาน วันนี้แบบมาให้กำลังใจ
อ๋อ
นอกบ้าน โอเคได้ซื้อกับข้าวให้แล้วอาถ่ายรูปครับ
เลิศ
โอเคครับมา
ทีละคนนะคะอ่ะ
โอเคครับ
หนึ่งสองสามค่ะสองสาม เรียบร้อยค่ะ
เท่าไหร่ครับแม่ เดี๋ยวรอเอานะครับ
อ่ะหนึ่ง
อ่า
โอ้ยหาละ
หนึ่งสองสามสองสาม
เขาสองคนเลย
ขอบคุณครับ
ฮะขออีกรูปหนึ่งค่ะสองคนขอสอง
อ๋อ อ่ะหนึ
เอาเป็น่ชุด
ง สองสาม
เอาแม่เอาไปกินครับ
ขอบคุณค่ะ
กำลังใจอาหารแรง
ค่ะ
น่าขอบคุณค่ะ
อาหารแรงเดี๋ยวรอเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งได้สองชุด ที่ที่เขาทำงานแม่บ้านนะครับทุกคนมือได้มือจักบาทเนี่ย สี่ร้อย
ค่ะ
อ๋อเป็นเท่าไหร่แม่
ร้อยห้าสิบ
ร้อย สองร้อยห้าสิบให้ห้าร้อย
เราไปเจอที่
กำลังใจแม่
จ้าวันนั้นคนเยอะไง
ใช
ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
่
อ๋ออ่ะยูให้ไปกินหนม
อนุสาวรีย์อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
กำลังใจแม่แม่เรียบดิวก็เคยเป็นแม่บ้านเหมือนกันก็ทำงานเลี้ยงน้องดิวจนโต
สู้สู้คิดตลอด
กำลังใจนะครับแล้วก็กินอาหารให้อร่อย
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เจอกัน
ค่ะ
จ้า
ปลาทูก็มีเอาไหม ปลาทู
จะมีหกสิบมีสามห้าแล้วก็ตัวละสามห้า
เอาตัวเล็กค่ะแม่สอง ตัวเล็กน่ากิน และปลาทูแต่ว่าพี่ดิวต้องได้บอกฟังคลาส
อืม
ปลาแดกบอง
จะมีสี่สิบกับสามห้าเจ็ดสิบห้าบาท
ครับ แฮปปี้ เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าให้สองร้อยขอบคุณครับ
อืม
ยิ้มหล่อๆหน่อยครับ เออ นี่ไง
นี่ไง ของที่เราตามหา
นี่ นี่ตรงเลย ขายครับ
ทานเป็นเหรอคะ
เป็นครับ
อ่า
นี่ปลาร้าตัวเป็นต่อน นี่ต่อนปลาร้าเลย ตรงเท่าไหร่ครับแม่
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาทบออู้เอาปลาตัวนึง ปลาทอดน่ากินมากดูดิทุกคน วันนี้พี่ดิวนะครับ ก็หลังจากเลิกงานตอกบัตรแล้วก็ มาหาซื้อกับข้าวกับปลากินแล้งพี่น้องนะครับ ได้อย่างกินแล้งเนาะพี่น้อง ตัวนี้เลยครับ ปลาตัวใหญ่ตัวเท่าไหร่ครับอ่ะ
ตัวนี้ร้อยสามสิบค่ะ
โอ้ใหญ่มาก ขอบคุณครับ สำเร็จ เหงื่อเหงื่อเริ่มไหลใครเริ่ม
อืม
นาง คนดังมาซื้อปลาทอด
อ่า ซื้อไปฝากเท่าไหร่ครับแม่
ร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้ร้อยสามอันนี้ยี่สิบเป็นร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบแม่จะเป็นไรไหมถ้าให้สามร้อย <laughs> กำลังใจจับมือเอาคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่ค้าถึงกับอึ้ง
จะไม่ดีค่ะ
พูดดีว่ะแม่ เอาอย่างต่อเอา ก็เป็นการเดินตลาดหลังเลิกงานนะครับชิว
ฮัลโหลตัวค้าลูกค้า
แวะลองแวะกันค่ะ เอาอะไรดีคะน้ำผึ้งก็มีนะคะ
บ้านอยู่แถวนี้เหรอคะ
จ้า
บ้านอยู่แถวนี้เหรอคะ
ใช่
โอ้ยเนี่ย
โอเค